สวัสดีครับ มื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะได้มาเลาะอยู่นำ บ้านเจลำไยไปแล้วครับมื้อนี้เจลำไยว่ามีเซียน เมืองทองครับ เซียนร้อยเอ็ดเมืองทองพอเซียนนะครับ พอเซียนเมืองทองเนาะครับเนาะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้เบิ่งนะครับ เป็นเลขคำนวณเนาะครับเลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่น ครับเพิ่นก็โค้งสุดท้ายเมื่อโค้งสุดท้ายนำกันเด้อเพิ่นว่าครับ บัดนี้ ก็ตอนนี้ก็อยู่หนทางนะครับ ครับ กำลังสิเข้าไปหาเจลำไยเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นมีตัวใดดีแน่ แนวทางของเพิ่นเป็นแบบใดจังใด เพิ่นส่งมาให้เจลำไยก็เข้าอยู่ครับ3งวดแล้วครับ เข้าทั้ง3งวดเนาะ ครับ พอเซียนเมืองทองเนาะครับเลขเพิ่นก็ดี แนวทางของเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่ครับครับ บัดนี้เฮาก็ได้เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะครับ ได้เข้าไปเบิ่ง ตัวเลข โค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ พอเซียนเมืองทองเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายน้ำเพิ่น ครับเพิ่นก็โค้งก้อนหมู่แล้วล่ะครับ ป้าบานนี้เฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มเด้อ ชุดเต็มของพอเซียนทั้งร้อยเอ็ดละเอาให้เบิ่งไปน้ำกัน อันนี้ชุดเต็มที่ปล่อยไปแล้ว วิ่งหากับเก่า59เนาะมีหากับเก่าจับคู่มาให้79 96 92 56 57 59ค่ะ ชุดแรกก็คือว่ามีสองชุดละค่ะ มีสองชุด อันนี้จะเป็นชุดสอง สูตรที่สองหรือสูตรคำนวณที่สองก็ว่าได้ละค่ะ คำนวณออกมาสองสูตร สูตรสองนี่จะวิ่ง6กับ7ค่ะ จับคู่ให้70 71 61 67 78 68 64ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดแรกที่ปล่อยมา สองสูตรคำนวณก็เลยพอยอดเลยส่งมาให้เป็นสองสูตร สองสูตร สูตรหนึ่งสูตรสอง บัดที่นี่เรามาตามต่อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้าย เดี๋ยวเจลำไยจะ โทรหา ทักหาพ่อยอดแป๊บหนึ่งค่ะ
ทุกท่านนะครับที่ติดตามพ่อยอดเซียนเมืองทองนะครับ ซึ่งมื้อนี้พ่อยอดกับสินำแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันที่1 เมษายนครับ เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อยอดเซียนเมืองทองนะครับเด้อ ซึ่งพ่อยอดได้ปล่อยไปรอบแรกนะครับกะในวันที่ 21 นะครับ จะทวนให้ฟังนะครับนะ จะทวนให้ฟังนะครับ ท่านใดที่บ่ทันเห็นนะครับ เลื่อนกลับขึ้นไปหาวันที่ 21นะครับเด้อเพราะว่าชุดเต็มนะครับ ที่ปล่อยไปอยู่วันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 ปล่อยชุดเต็มไปแล้วนะครับ ครับมื้อนี้โค้งสุดท้ายนะครับพ่อยอดกสิมา ปล่อยให้เน้นๆ4คู่นะครับ4คู่นะครับและส่วนเลข3ตัวนะครับ เดี๋ยวพ่อยอดส่งในไลน์นะครับขอท้าวเวสสุวรรณ มือเลขออกเดี๋ยวพ่อยอดส่งให้นะครับ ซึ่งพ่อยอดจะไม่ให้เลข3ตัวไปนะครับ จะให้แค่4คู่นะครับนี่นะครับรัฐบาลไทยนะครับซึ่งพ่อยอดเคยอยู่ช่อง ที่ผ่านๆมานะครับช่องของเจลำไยนะครับกับปรากฏว่า แตกมา3งวดนะครับ งวดที่4พ่อยอดมาเฮ็ดช่องเองนะครับ พลาดไปแต้มเดียวนะครับเลข3ตัวนะครับให้ไปที่748นะครับ2ตัวฟัน72นะครับ ปรากฏว่าเลขออก873นะครับ ขาดแต้มเดียวนะครับเนาะครับแต่จุดเลขคู่ย่ำใดนะครับ มักจะเฉียดไป1แต้มนะครับ ฟังให้ดีนะครับเวลาผมให้เลขคู่ไปนะครับ ครับ4คู่เน้นครับ จะออกมาครับได้5 ได้56นะครับ68นะครับ67และ70นะครับ4ตัว ผมฟันให้ตัวเดียวนะครับคือ56นะครับระวังกลับหัวนะครับระวังมันกลับหัวนะครับผมฟันให้56ตัวเดียวฉันๆเลยนะครับ
5 6 6 7 6
ส่วนเลข3ตัวนะครับส่วนเลข3ตัวผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับหลังจาก
8 7 0
จุด ธูป ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังจัดแต่งห้องนะครับ เพื่อเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีปู่นาคราชนะครับ ผมกำลังเฮ็ดห้องอยู่นะครับกำลัง ทำพิธีอยู่นะครับ ซึ่ง FC ท่านใดนะครับ อยากทำบุญร่วมกับพ่อยอดเซียนเมืองทองนะครับ ก็ตามหมายเลขนะครับ ตามหมายเลขที่ให้ไปเลยครับเด้อนะครับ ซึ่งพ่อยอดได้กล่าวไว้ว่าจะนำท้าว เวสสุวรรณนะครับมาบูชานะครับ ทุกคนต้องมีครูนะครับซึ่งพ่อยอดก็มีครูอยู่นะครับ บัดนี้นะครับพ่อยอดก็ได้เฮ็ดห้อง เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับอีกมือสองมือนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เบิ่งนะครับไลฟ์สดมาให้เบิ่งนะครับ ห้องพระนะครับนั่นเป็นห้องที่พ่อยอดนั่งภาวนานะครับเด้อพ่อยอดนั่งภาวนานะครับ ทุกศีลนะครับพ่อยอดจะภาวนากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และ มีคู่มีค่ายพร้อมนะครับ ครับมื้อนี้พ่อยอดบ่มีหยังหลายนะครับขอให้ FC โชคโชคหมานหมานรัฐบาลไทยไปกับพ่อยอดเซียนเมืองทองนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อยอดบัดที่นี่ก็ได้แนวทางนำกันล่ะค่ะ แนวทางของพ่อยอดเนาะให้มา หน่อยๆแคนๆค่ะ เลขสองตัวจับคู่ให้มาแล้ว มีสี่คู่ค่ะ มีสี่คู่ว่าหลายเนาะ ท่านใดมักคู่ใดสุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อค่ะเด้อสุดนี้ก็เป็นสุดโค้งสุดท้ายล่ะค่ะ สุดโค้งสุดท้ายของพ่อยอด พ่อเซียนทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ ที่เจลำไยได้ปล่อยไปแล้วเนาะ พ่อเซียนร้อยเอ็ดหรือพ่อเซียนเมืองทองก็เป็นคนคนเดียวกันล่ะค่ะ ท่านก็ได้ ทางพ่อเซียนเพิ่นก็ได้เปิดช่องเองนำแน่หากท่านใด เข้าไปเห็นคลิปเห็นหยังก็กดติดตามเล่าได้เด้อค่ะเด้อทางช่องของพ่อเซียนยอดหรือพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ เราก็มีแนวทางปล่อยออกมาหลายช่องทางเนาะ ก็ได้ปล่อยมาผ่านมาส่องเจลำไยน้ำทุกท่านทุกคนก็สิได้เห็นอยู่ค่ะ สุดก่อนๆหนานี่ของพ่อเซียนกับเขาต่องวด3งวดค่ะ งวดที่4ก็หลุดไปหน่อยหนึงค่ะ แต้มหนึ่ง งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5ที่ปล่อยผ่านส่องเจลำไยมาเนี่ยกะ ได้มาบอกต่อทาง ส่องของพ่อ เสี่ยงยานำล่ะค่ะ พอเสี่ยงยาก็เอาไปบอกต่อทาง FC นำเด้อท่านใดมักท่านใดชอบก็พิจารณาเอาเนาะแนวทางเพิ่นบอกมากอะ เผยแพร่ไปนำกันล่ะค่ะ เพื่อมีผู้มักผู้ชอบค่ะ ฝากทาง FC ของพ่อ เสี่ยงยาพาเลาะก็เอาไปพิจารณาด้วยค่ะเด้อมื้อนี้แนวทางของพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดอันนี้จะเป็นชุดโค้งสุดท้าย อันนี้จะเป็นชุดเต็มเล่าล่ะค่ะชุดเต็ม ชุดเต็มที่เล่ายังบ่ทันได้เน้นมาเนาะ อันนี้จะเป็นชุดเต็ม ชุดเต็มที่เรายังบ่ทันได้เน้น ก็จะมีหลายคู่แน่มีสองสูตรคำนวณ บัดที่นี่เราคำนวณมาแล้ว คำนวณมาแล้วหน่อยๆตัดมาให้สี่คู่มีแค่นี้ล่ะค่ะแนวทางตัวเลขเหลือสามตัวสุดท้ายเดี๋ยวคลิปหน้าตามต่อกันอีกเนาะค่ะเนาะสุดนี้เอาไปสองตัวก่อนค่ะหาจับลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวไว้ค่ะ หากมักหากสอบ พิจารณาด้วยค่ะเด้อ
ครับแนวทางของตัวเลขของพ่อยอดครับพ่อยอดเมืองทองเนาะ พ่อเซียนยอดเมืองทองครับก็ได้เห็นนำกันเนาะครับเนาะมีตัวใดแน่แนวทางของเพิ่นก็สิเป็นเลขสูตรล็อกครับ เลขล็อกเนาะเพิ่นให้โค้งสุดท้ายมาแล้วครับ ครับเพิ่นให้มา4คู่ครับ ก็แนวทางของเพิ่นก็ได้มาเอานำเจลำไยแหละครับ เจลำไยก็เขียนลงแล้วครับ ครับได้เห็นนำกันเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้เสี่ยงยาพาเลาะกับบ่มีหยังหลาย ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคน สุขๆมั่นๆเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ